สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่อง Super Biker Spark 135 ครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปคือนี่ครับ ติดธุระ ขุดมันครับ บ้านผมถ้าภาษาพื้นถิ่นจะเรียกว่า ก่นนะครับ ก่นหรือว่า ขุดมันนี่นะฮะ ก็รออีกสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ครับ ถึงจะได้ลงคลิปใหม่นะ พอดี ติดธุระ เสาร์อาทิตย์ ต้องขุดมันครับ หาตังค์ใช้นะครับ โอเคฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ